ครับ พบกันอีกแล้วครับกับลุงเอี้ยงขายซุแนว วันนี้ก็ เราจะมาดู ท้องทุ่งนาเหมือนเดิม แต่วันนี้น้ำ น้ำจะแรงน้ำ ฝนตกน้ำมาเยอะผมก็เลย พามาดูว่าเยอะขนาดไหน โอ้โห โอ้น้ำเยอะ น้ำเยอะแยะเลย พอไหมล่ะน้ำทีเนี้ย น้ำพอไหมล่ะทีเนี้ย
ไหน
น้ำพอไหม พอ <laughs> คิดว่าจะไม่ได้แล้วเนาะโอ้โหข้าวเหลืองข้าวแดงหมดเลยฮะ
จะไม่ได้แล้วโอ้
เออโอ้โหวิดเลยเนาะ
ทางโน้นมีไหม
มีมีทางนู้นทางนู้นก็ไอ้น้องนั่นแหละ
เยอะ
ครับ น้องผ่านไปบ้านจัดสรรเลยนะ
เออ
ไหล
ไหลไง
เออ
เออ
แต่ทางนู้นดูจะใสกว่าทางนี้
เนี่ย
น้ำใสกว่า
น้ำใสกว่า
เออสงสัยมันจะผ่าน ผ่านป่าข้าวผ่านอะไรอะเนาะ พออีนี่มาลงฝายใช่ไหมล่ะ
เออ
ลงฝายมันก็จะขุ่นหน่อย
เลยถึงมา มันมั่งอะไรมั่งน้ำขุ่นเลย
เออใช่ใช่ใช่ลงข้าวอะไรตอนนั้น
โอเค
อ๋อแล้วเกี่ยวไปได้ได้ได้หลายไหมนะ
ได้ไปห้าเกียน
เออกระตากระตา
ผมไม่ได้เป็นแสนนะ
อยู่เกียนเท่าไหร่นะ
หกแสน
หรือเออราคามันเนาะ
สอง
ราคามันถูกใหญ่เนาะ เออใช่
หกเจ็ดพันห้าแล้วค่อยทั่ว
อืมใช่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 
ใช่
เออ มาแล้วก็เที่ยวที่แล้วเนาะ
เออ
ข้าว มันขึ้นไม่ปลานะ
โอ้ยนานๆมันจะได้สักตัว
หรือเป็นปลาอะไร
มาสักสอง
ปลาขาวไหมเออ ปลาตะขาวปลาตะขาว
มันออกจากสระกระพงเนี่ย ผมก็เลี้ยงปลา
หรือ
เออ
อ๋อ
มีเขาเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรเนี่ย
เออพงไหนวะ
นะ
พงไหน
มันเหมือนไง
อ๋อพงไอ้ผัวยายนา
เออผมยนานะ
อ๋อ อ๋ออ๋อตะพงเลี้ยงปลา
เขาเลี้ยงปลามันเลี้ยงหมู
มันก็เลยขึ้นมานี่เลยไงนะ
นะ
ขึ้นมานี่เลย
เออมันมันเข้าท่ออยู่จากเขาคนนี้ก็สวนท่อขึ้นมาที่
อ๋อ เออเออ โอ้ไหลเยอะเลยไหลเยอะ
อืม
เดินดูดูนี่
อืม
เออ โอ้น้ำนองเยอะ โอ้ขึ้นเยอะเลยตรงเนี้ย ขึ้นสูงเลย โอ้โหสูงเลย ขึ้นหลาย แม่งก็จะแรงก็น้ำเลยเนาะ
อืม มันจะไม่หนองหมาจะแล้ว
เออ ผมว่าเอ้าตายห่าแล้วข้าว
อืม
เหลืองแดงไอ้พวกแดงก็มีแล้วอะ
ไอ้ไอ้ที่เข้ามาเละดิ
เนาะ
เข้ามาเละแย่เลยนะ
เออ
อยู่ได้ยาก
ครับ มะลิแย่เลยเนาะ
อืม
เออ ดูน้ำดูน้ำดูน้ำ โอ้ รอดตายรอดตาย
หายไปได้
เออไปงั้นตายเลย โอ้ มันแรงจัดจนไอ้ปลาในช่วงที่สามมันไม่มีเนาะ มันก็เลย
แรงจัด
เออใช่
ไม่มีแรงมันไม่มีน้ำไม่ของแรง
เออน้ำคลองไม่มีถ้าน้ำคลองมีปลาก็จะปึ้งเลยเนาะ โอ้ ทีนี้พังในปลายน้ำมันยังไม่ต้องแย่งกันแล้วเลยนะเนาะ แต่ที่แล้วยังแย่งกันอยู่ เออ
เพื่ออะไรที่หนากัน
มันหยุดแล้วเมื่อวานมันแรงกันเนี้ย
หวานขึ้นกว่านี้ไง
เมื่อวานแรงกันนี้
หวานแรงกว่านี้ครับ
อ๋อ
ยืนไม่อยู่อ่ะ
มีปลาโผล่เลยครับ
หนีมีครับหนีมั่ง ตามออกจาก
มีหลายต่อครับ นี่ก็หลายขั้นหลายตอน
ตอนนั้นของมันไม่มีด้วย
ใช่ แรงกันนะสองปีสามปีแล้ว
โอ้
น้ำมันแห้งหมดทุกจุดเลย
อืม
อืม
เดี๋ยวเข้ามาเยอะเดี๋ยวยา
มันช่วงแล้วรอดตายแล้วทีนี้
รอดตายรอดตายอย่างนี้รอดแน่นอน
ไม่ตายแล้ว ไม่ตายแล้วนาปังลำบากใจแล้ว
เออใช่
นาปีสบายใจ
ผมคิดว่าจะไม่ได้แล้วดูแล้วโอ้โห
โอ้
โอ้มันจะได้เยอะ
ข้าวมัน แดงมันเหลืองกันแล้วอะมันเหลืองมันแดงแล้วอะ แม่แต่ข้าวนี่ก็ทนดีจริงๆเนาะ
คนครับผม
โอ้ทนสุดยอดคือข้าวเลย ทนดีแล้วแหละ
ของเรามันเป็นดินทรายแท้ด้วย
อ่าอ่า
พอฝนตกมาได้นานๆปั๊บก็ หยุดวันสองวันเอาแล้วแห้งจัง
อ่า
ร้อนที่มันโลก
เออ เออ
ทำเหมือนนี่ เอาน้ำไปลวก
อ่าอ่า
มันต้มน้ำลวกเลยความร้อนมันขึ้น
อ่า เออ
ดินเรามันไม่เหมือนดินดำพวกดินดำเนี่ยเขาทุ่มทีเขาก็อยู่ได้นาน
อ่าใช่ใช่ใช่
ของเราได้วันสองวันแล้วนะ
เออใช่
มันเหมือนมันตายอ่ะคิดดู
เออ
มันตายอ่ะเพราะเหมือนกับเราต้มน้ำลวกขึ้นจากข้างล่าง
เออ
ความร้อน
เฮ้ยอ่านได้ทำมันเขาป่ะ มันได้ทำป่ะ
นะ
มันได้ทำเขาไหม ทำด้วยไง หรือ
มันทำไปเลยไปเลยทำ
หรือเออ
เขาทำสามอัน
อ๋อ
เยอะ
เออเออเออ
เนี่ยน่าจะ
แล้วมีน้ำน้ำเต็มเลยมั้ง
เออ
สระนี้สระเดียวที่ไม่แห้งเนาะสระที่รักนะ หาออกไปหมดแล้วเนาะ มีสระเดียวที่ไม่แห้ง
ก็
สองปีสามปีก็ไม่แห้ง
ไอ้ของ
นอกนั้นแห้งหมด
สระตะพุดที่แห้งป่ะ
เขาวิทแห้ง
แห้งที่
ตะพุดก็แห้งใช่ไหมวิทแห้งอะนะ
แห้งแห้งเขาวิทออก
เออ
เขาได้น้ำเหมือนหลานสิ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เป็นน้ำเข้าทำนา
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยมั้งตะพุดเนี่ยฮะ
นะ
ปุ๋ยมันลงไปใส่พอดีเลยมั้งเนาะ
อืม มันจริง
เออ
มันก็จะอดไม่ได้แล้วมันก็คงอดใส่ไม่ได้แล้ว
พอดี เออ แต่ก็ต้องใส่บ้างแล้วเนาะ
ครับเห็นเขาใส่ก็ใส่นะเขา
ใช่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  เอาเอาไปเดี๋ยวผม
หาดูน้ำเขาเนี่ย
ไปก่อน เออ
หาดูน้ำมาเท่าไหร่
ใช่ใช่
หาดูก็ดักตรง
อยากอยากเห็นเลยเนาะ
ครับ
เพราะมันแรงจัดอะ
แรง แรง จะไม่มีใครไปใส่กัน
เออ เห็นเขียวอย่างนี้แล้วชื่นใจเลยเนาะ
ครับ
<laughs>
เขาได้เข้าเราก็มีงานทำ
ครับ
เขาจะได้ใส่
เออเอาฝายฝายดักปลา
ครับ
เออโดนแล้วโดนแล้ว ท่าโดนแล้ว ปลาต้องท่าโดด น้ำมันมาล่า ปลาในคลองมันเลยไม่ค่อยมี ต้องปลาสะ ปลาสะกับสวนขึ้นมา นี่ไหลมา ลอดใต้สะพานนี้ ดูมืดๆไปปะ เดี๋ยวจะดึงนี่ออกเลย ปึ๊บ เออ ใกล้ไปต้องใกล้ รถวิ่ง รถวิ่ง ครับนี่น้ำมันก็จะมาตรงนี้โอ้โหสะท้อนแสง สะท้อนแสงไหม น้ำ เออ จริงๆดูใกล้ๆเดี๋ยวมันเลย เอาดิ ครับ น้ำจะไหลลงมาตรงนี้ ถ้าเป็นเด็กที่โดด เด็กที่โดด เล่นกับตุ้มตามตุ้มตาม ตอนนี้น้ำยามันเยอะเดี๋ยวทุกวันมันก็ไม่เยอะ รถวิ่งกันลุกล่ำลุกล่ำเลย โอ้ เยอะเลย เออคันนี้ต่อสวย ต่อเท่าไหร่เนาะ เอาสักขันนะพ่วงข้าง เออ สายต้องเอา ซื้อสักคันแล้วพ่วงข้างไว้ไปตลาดจ่ายตลาด จ่ายตลาดมากขี่ไปไปซื้อของบ้าง ซื้อของก็ได้ ระดับครึ่งตันนี่สบายเลยพ่วงข้างนะครึ่งตัน ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่โอ้โหนู่นสระนู้นน้ำเต็มเพียบเลย สระนู้นน้ำเต็ม ครับ นี่น้ำก็จะออกมาตรงนี้ครับ นี่น้ำจะออกมาตรงนี้ ลอยใต้สะพานมา ลอดใต้สะพานมาทางนี้ ผมพาไปดูนาดำ มีอยู่เจ้าหนึ่งเขาทำนาดำ ของชื่อพระพุทธพระพุทธ แกทำดำทุกปี แกก็ได้ทุกปีนะ แต่ดำนี่ก็ค่าใช้จ่ายสูงเหมือนกันนะแต่ก็มันก็ทุ่นใน ยาฆ่าหญ้า ไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดน้ำออก เพราะรถ ไถมันก็โรตเตอรี่มันก็ ตีจมลงไปเลยไง แล้วน้ำก็ขังนี่มันก็ มันก็จะได้ไอ้ ปุ๋ยด้วยซ้ำไป เนี่ยแกดำทุกปี เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ เขาหว่านกันแต่แกดำทุกปี แต่แกก็ได้ข้าวไอ้นั่นไปแล้วนะข้าวข้าวชัยนาทข้าวอะไรพวกนั้นนะเนี่ยผมให้ดู ครับเนี่ยดู ดำดำทุกปี ครับดำทุกปี สามร้อยหกสิบองศา นาดำแกจะดำกันทุกปีแต่แกจะมีสระน้ำไว้ลูกนึงกันอยู่เนี่ยตรงเนี้ยครับ พอน้ำแห้งแกก็สูบตรงนี้ใส่ ครับสูบสระลูกนี้ใส่ ครับเนี่ยลูกนี้ ปลาน่าจะมีมั้งครับว่าเนาะ เออ ครับ เห็นข้าวนาดำก็อกชื่นใจนะ นี่ครับ แกดำทุกปี หน้าฝนมันก็เขียวดีเนาะไม่ว่าที่ไหน โอ้แต่ตอนนั้นฝนแรงดิอ่ะผมดูผมให้ ดูสามร้อยหกสิบองศา นี่ผักที่เราชื่นชอบครับ ผักสะเดา ผักสะเดา ยอดยอดยอดเดี๋ยวผมจะจัดการไปเดี๋ยวผมจะเอาไป กินกับข้าว สะเดาก็เป็นยาครับสะเดาเนี่ยเป็นยา ยาระบาย ครับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน หรือยังไงเดี๋ยวผมจะ ถ่าย ดูวิวสวยๆให้ ให้ลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆเพื่อนๆฝูงเพื่อนฝูงทั้งหลาย ได้ชมได้ดูกันเนาะ โอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ